เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆน้องชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับคันนี้ รถสวยๆเดิมๆเลยรถมือเดียวแท้ๆครับเอาไปถึงใช้งานกันได้เลยสภาพดีเครื่องเกียร์ดีมากบอดี้สวย เครื่อง 4G15 ครับหัวฉีดแน่นๆวิ่งดี เกียร์ออโต้ครับขับสนุกภายในก็ยังสวยครับสะอาด ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบระบบไฟติดครบกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับล้อแม็ก67ยังรอครับ สวยๆพร้อมใช้ ยางยังดีแผงประตูสวยแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงเปิดเพลงฟังได้เพราะๆสบายๆเลยครับ ภาษี67นะครับใช้กันยาวๆกันปีหน้าเลย โดยรวมแล้วก็คุ้มๆครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ นี่ครับรถบ้านแท้ครับมือเดียวเลยสวยๆ Honda ไม่ใช่ Honda นะครับขออภัยครับเป็น Mitsubishi Lancer CK2 ครับ Mitsu Thai Benz ปี 99 สีน้ำเงินนะครับเกียร์ออโต้ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าไม่ขาด กระจกไฟฟ้า คันนี้ใช้2ระบบนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันใช้แก๊สและน้ำมันนะครับ ประหยัดมันได้สบายๆเลยเดินทางไกลแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง แก๊สเพิ่งต่อไปครับต่อกับทะเบียนใช้ได้ยาวๆเลยภาษีก็67นู่นเลยครับราคาเปิดมาที่ 46,000 บาท สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้ตรงได้เลยครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ